สวัสดีครับนักเรียนก็มาพบกับวิชาภาษาไทยนะครับผมในวันนี้นะครับตามหัวข้อในหน้าที่นักเรียนเจอเลยนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเขียนแนะนำนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนนะครับว่าการเขียนแนะนำเนี่ยคืออะไร การเขียนแนะนำนะครับคือการเขียนแสดงความคิดเห็น หรือเป็นข้อคิดแนวทางนะครับให้ผู้อื่นเนี่ยได้ปฏิบัติตาม นะครับดังนั้นเนี่ยการเขียนแนะนำเราควรจะระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้คำพูดหรือถ้อยคำต่างๆนะครับเพราะเราจะต้องใช้ถ้อยคำที่เหมาะสมครับ ต่อไปเราจะมารู้จักเกี่ยวกับแนวทางการเขียนคำแนะนำนะครับอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องใช้ภาษาให้ถูกต้องครับอย่างที่สองต้องมีความจริงใจไม่ลำเอียงอย่างที่สามครับใช้ถ้อยคำเชิงเสนอแนะจะไม่บังคับขู่เข็นให้เขาเชื่อนะครับ สี่ครับมีเหตุผลประกอบครับเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ ห้า แนะนำหลายๆวิธีครับเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติให้ผู้ที่อ่านเนี่ยได้ไปเลือกใช้ปฏิบัตินะครับและข้อสุดท้ายครับคือให้กำลังใจและทำให้ผู้ที่รับคำแนะนำเนี่ยสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงครับ เอาล่ะครับเดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายนะครับแต่ละแนวทางเนี่ยให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ อย่างข้อหนึ่งนะครับใช้ภาษาให้ถูกต้องสุภาพชัดเจน นุ่มนวลนะครับอ่ะ เด็กๆเห็นอะไรไหมฮะ อันนี้เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยคือลายมือนะฮะ เป็นลายมือที่เด็กๆเนี่ยนะครับส่งงานคุณครูมานะครับเมื่อคุณครูเห็นเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นยังไงฮะ คุณครูเขียนคำแนะนำนี้ไปเลยครับ ครู ขอ ตาย ดีกว่า อ่า นะอันนี้ไม่ใช่ของคุณครูเฟรมนะฮะแล้วก็ไม่ใช่งานของเด็กโรงเรียนอนุบาลวัดนางนองด้วยนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆทีนี้คำถามครับ คำว่าครูขอตายดีกว่าเนี่ย ดูเป็นคำแนะนำหรือความในใจฮะ ครับผมมันดูเป็นความในใจมากกว่าคำแนะนำนะครับนะดังนั้นเนี่ยถือว่าไม่สุภาพไม่ชัดเจนและก็ไม่นุ่มนวลด้วยนะครับถ้าเป็นคุณครูเนี่ยคุณครูจะไม่เขียนแบบนี้นะครับถ้าเป็นคุณครูคุณครูก็จะเขียนไปว่า ข้อเสนอแนะนะครับคุณครูก็จะเขียนว่า ข้อเสนอแนะ อ่ะ ควรเขียน หัวกลม ตัวอักษรตรง ไม่เขียนติดกัน อะไรก็ว่าไปนะครับ เพื่อให้เจ้าของผลงานนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยนะฮะสามารถนำไปปรับปรุงได้จริงนะครับ ส่วนคำว่าครูขอตายดีกว่าเนี่ยนะฮะเขาไม่สามารถเอาไปปฏิบัติใช้ได้จริงเลยนะครับ ก็ดูเป็นความรู้สึกส่วนตัวของคุณครูที่โอ้เจอลายมือนักเรียนแล้วช็อกประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับมีความจริงใจไม่ลำเอียง อ่ะไอ้รูปที่อยู่ตรงนี้นี่เอามาเฉยๆนะฮะมีความจริงใจไม่ลำเอียงยังไงครับ หมายความว่า ถึงแม้ว่านักเรียนเนี่ยจะไม่ชอบของสิ่งนั้น แต่หากจะต้องเขียนเพื่อแนะนำเนี่ยนักเรียนก็จะต้องศึกษาต้องหาข้อดีข้อเสียของมันเพื่อที่จะแนะนำได้อย่างจริงใจไม่ลำเอียงนั่นเองครับ ต่อไปครับใช้ถ้อยคำเชิงเสนอแนะไม่บังคับขู่เข็นให้เขาเชื่อ เหมือนตัวอย่างนี้นะครับ เราก็อาจจะบอกว่าเรื่องควรรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง เราก็จะอธิบายไปว่าเครื่องสำอางเนี่ยมันเป็นยังไงมันออยู่ในชีวิตประจำวันของเราอย่างไรนะครับ ประโยชน์ของมันคืออะไรข้อ หนึ่ง สอง สาม เป็นต้นนะครับ เราจะนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ ส่วนเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ หรือจะไปปฏิบัติตามนั้นหรือไม่ แล้วแต่วิจารณญาณเราจะไม่ไปบังคับขู่เข็นเขานะครับ ต่อไปครับ มีเหตุผลประกอบ หรืออาจจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมเพื่อความน่าเชื่อถือ อ่ะ เป็นยังไง ก่อนใช้กับหลังใช้ สามสิบ วัน เวลาที่เราเขียนแนะนำอะไรเนี่ย ถ้าเรามีตัวอย่างประกอบหรือมีงานวิจัยหรือหน่วยงานที่เขาน่าเชื่อถือเนี่ยมาบอก มันก็จะทำให้คำแนะนำของเรามันน่าเชื่อถือ แต่นักเรียนก็ยังคงต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการแยกแยะว่าเออมันน่าเชื่อถือไหมมันจริงไหมเนี่ยอย่างหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยจากหน้าอย่างเงี้ยกลายเป็นหน้าใสปิ้งอย่างนี้เลย นักเรียนคิดว่ายังไงเออมันจริงหรือเปล่านะสามสิบวันจริงหรือเปล่านะครีมมันมีเอ่อมันมีสารอะไรปนเปื้อนหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราต้องคิดเอานะครับ ต่อไปครับข้อห้า แนะนำหลายๆวิธีครับเพื่อให้เขาเนี่ยเลือกปฏิบัติอ่ะอย่างตัวอย่างที่คุณครูเอามานะครับมันเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวก่อนอื่นเนี่ยนะครับเวลาที่เราออกแบบงานเขียนคำแนะนำเนี่ยนะครับเราก็โอเคเราจะต้องดูก่อนว่าเราจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะแล้วก็เลือกรูปภาพเลือกสีเนี่ยให้มันสอดคล้องกับเนื้อหาของเรานะครับ อ่ะอย่างอันนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกความหมายก่อนนะครับก็จะบอกความหมายว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันคืออะไร นะครับจากนั้นนะครับเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเราจะต้องมาเตรียมพร้อมรับมือก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวนะมีวิธีดังนี้เลยนะครับให้เราเลือกใช้หรือว่าจะปฏิบัติทั้งหมดเลยก็ได้แล้วแต่เราอย่างเช่นตรวจสอบบ้านเรือนอ่ะตรวจสอบยังไงอ่ะลองเอาค้อนไปทุบหลังคาซิแข็งแรงเปล่านะอ่ะล้อเล่นนะครับ ยึดเฟอร์นิเจอร์นะครับที่อาจจะล้มได้เนี่ยให้ให้ให้แข็งแรงติดกับผนังไปเลยก็ได้ติดตามข่าวสารนะครับหรืออย่าวางสิ่งของไว้บนที่สูงนะครับเพราะมันอาจจะตกลงมาแล้วก็ทับเราก็ได้อันนี้เนี่ยก็เป็นการเตรียมพร้อมซึ่ง เด็กๆเห็นไหมครับว่า เขาใช้หัวข้อ ที่เด่น นะครับ ใช้สีที่แตกต่างนะครับ เพื่อให้งานของเขาเนี่ยมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ต่อไปครับ อันนี้ก็จะมาถึงวิธีการเอาตัวรอดนะครับ หากเกิดแผ่นดินไหว เขาก็จะบอกหลายๆวิธีเช่นกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หมอบ หรืออยู่ในจุดที่มีโครงสร้างแข็งแรง ไม่อยู่ใกล้บริเวณคานหรือเสานะครับ ห้ามใช้ลิฟต์นะครับ หรือถ้าสมมติเราอยู่ทะเลเนี่ย ถ้าอยู่น้ำทะเลมันลดลงอย่างรวดเร็วเนี่ย เราควรจะวิ่งนะครับ หรืออยู่บนที่สูงนะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็ให้เราเลือกปฏิบัติตามสถานการณ์ที่เราเนี่ยไปพบเจอมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานออกแบบที่น่าสนใจนะครับ ต่อไป ให้กำลังใจและทำให้ผู้ที่รับคำแนะนำสามารถไปปฏิบัติได้อ่ะ อันนี้ก็ดูน่ารักดีนะครับ ห้า วิธีซื้อเครื่องสำอางอย่างปลอดภัย อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นยังไงบ้างก็เขาก็จะยกตัวอย่างมาเลยข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ก็คือให้ตรวจสอบนะครับ เกี่ยวกับการจดเลขที่ว่าเข้าไปเช็คที่ไหนยังไงนะครับ บอกวิธีขั้นตอนนะครับ ตรวจสอบการ ใช้ว่าแพ้หรือเปล่านะครับ ครับผม ลาครับ ครับ ต่อไปนะครับก็เลือกซื้อจากแหล่งที่ไว้ใจได้นะครับอ่ะเขาก็จะใช้ไอคอนรูปเป็นยังไง รูปร้านค้าน่ารักน่ารัก เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ มันสอดคล้องกับ เนื้อความนะครับอ่ะเช็ควันหมดอายุเขาก็ใช้อ่ะเป็นยังไง รูปอะไร รูปแว่นขยายแทนอะไรเงี้ยนะครับ สังเกตการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะวาดรูปครีมรูปอะไรมานะ ก็จะทำให้งานเนี่ยดูน่ารักน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับที่คุณครูเนี่ยลองยกมาให้นะครับคำแนะนำสำหรับประชาชนเรื่องโรคติดต่อ เห็นไหมครับว่าหัวข้อเนี่ยเขาจะเด่นมากเลย โดยใช้อาจจะใช้ตัวอักษรที่มันกว้างกว่าใหญ่กว่า อันนี้เนี่ยนะครับก็คือมาจากกรมควบคุมโรค อันนี้ก็จะเพิ่มความน่าเชื่อถือ สังเกตดูนะครับว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อใช้ตัวอักษรโยงเหมือน mind mapping เลยเห็นไหมครับนะตอนนี้เนี่ยคุณครูกำลังอยากจะให้นักเรียนนะครับออกจากกรอบเดิมๆ เพราะอย่างคุณครูสอนเพื่อนๆที่โรงเรียนเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการโยงเส้นโยงอะไรไปหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับมันเราไม่จำเป็นต้องโยงเส้นเลยครับนักเรียนนะอย่างเรื่องการล้างมือเนี่ยเขาก็วาดรูปมือ การปิดปากปิดจมูกเวลาไอจามเขาก็วาดรูปคนไอนะครับของใช้ส่วนตัวก็วาดรูปของใช้นะครับหรือการสวมหน้ากากอนามัยเขาก็จะวาดรูปหน้ากากอนามัยขยะอะไรเงี้ยวาดรูปอะไรก็แล้วแต่ให้มันสอดคล้องกับเนื้อหานะครับ หรืออันนี้นะครับเป็นตัวอย่างเหมือนกันเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวเมื่อเข้าไปเยี่ยมชมวัดนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะวาดรูปต่างๆให้มันสอดคล้องกับเนื้อความเนื้อความไม่จำเป็นต้องเขียนเยอะเลยนะครับคำแนะนำนะครับ อ่ะเอาล่ะครับ เปิดไปที่เอกสารของนักเรียนนะครับ เปิดไปที่เอกสารของนักเรียนที่จะมีหน้านี้อยู่ อันนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่คุณครูเนี่ยใส่ไว้ในเอกสารนะครับ เป็นคำแนะนำนะครับ สิบ ขั้นตอน สิบ step ในการเข้าสอบ โอเน็ต นะครับ เขาก็จะบอกเลยอ่ะขั้นตอนที่หนึ่งเป็นยังไง อันนี้ก็จะมีการโยงเส้นเนาะ ให้ให้มันเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีการใส่ตัวเลขจะได้รู้ว่าเออ step ที่หนึ่ง สอง สาม เป็นยังไงจนถึงสิบนะครับ แล้วก็มีการวาดรูปเห็นไหมครับ ให้มันสอดคล้องกับเนื้อความนะครับ อย่างเนี้ยตรวจสอบรายชื่อเขาก็จะทำไงอ่าใช้แว่นขยายอีกแล้วนะครับนะอันนี้ก็เป็นแว่นขยาย อันนี้ก็เป็นรูปบัตรประชาชนเห็นไหมครับนะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็นอะไร อ่าเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอะไรเป็นเครื่องหมายเอ่อคนนั่งสอบอะไรก็ว่าไปนะครับนะดังนั้นเนี่ยนะครับ เขาก็จะออกแบบนะครับให้มันสอดคล้องกับเนื้อหาที่เขาเนี่ยกำลังต้องการจะนำเสนอนะครับ อ่ะเอาล่ะทีนี้นะครับเด็กๆคุณครูเนี่ยอยากจะให้นักเรียนนะครับลองครับ ลองออกแบบนะครับ ข้อเสนอแนะหรือข้อควรปฏิบัติในการเข้าสอบ โอเน็ต โดยนักเรียนสามารถดูเนื้อหาได้จากหน้านี้นะครับแต่นักเรียนลองเอามาออกแบบเองนะครับในหน้าถัดไปของเอกสารนะครับให้มันมีความแตกต่างนะอ่าแล้วก็ ให้มันสร้างสรรค์สวยงามนะครับเนื้อหาต้องครบถ้วนอ่านแล้วเข้าใจง่ายนะครับนักเรียนลองทำดูนะครับในส่วนของหน้านี้นะอันนี้เนี่ยสามารถดูเนื้อหาได้จากหน้านี้เลยนะครับเกี่ยวกับสิบขั้นตอนในการเข้าสอบนะแล้วนักเรียนก็มาออกแบบเองในหน้านี้นะครับห้ามลอกรูปแบบมันนะลองปรับเปลี่ยนรูปแบบดูนะครับผมต่อไปครับ หน้าต่อไป อ่ะงานชิ้นที่สองนะครับของเรื่องนี้ก็คือให้นักเรียนนะครับเลือกสินค้าหนึ่ง หนึ่งชนิดนะครับมาหนึ่งอย่างอ่ะนักเรียนเลือกนะครับนะว่านักเรียนเนี่ยจะเลือกอะไร อาจจะเป็นอาหารเสริมวิตามินซีครีมบำรุงผิวหรือแว่นตากรองแสงสีฟ้าก็ได้เมื่อนักเรียนเลือกได้แล้วนะครับให้นักเรียนวงกลมนะอ่ะสมมติสมมติว่าครูเลือก ครูเลือกอันนี้แล้วกันแว่นตากรองแสงสีฟ้านะครับเมื่อคุณครูเลือกได้แล้วคุณครูก็เปิดไปหน้าถัดไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้นักเรียนนะครับ ลองออกแบบและเขียนคำแนะนำของสินค้าที่นักเรียนเลือกตั้งใจฟังนะเมื่อนักเรียนเลือกสินค้าได้แล้วให้นักเรียนนะครับมาออกแบบป้าย คำแนะนำนะครับสินค้าที่นักเรียนเลือกอ่ะอย่างคุณครูเนี่ยเลือกแว่นใช่ไหมครับคุณครูก็อาจจะออกแบบนะครับอ่ะ แว่นสมมติเป็นแว่น อ่ะแว่นตาเนาะ เรื่องครูก็อาจจะบอกว่า สี่ขั้นตอน ดูแล รักษา แว่นตา กรองแสง สีฟ้า อ่า เมื่อครูได้หัวข้อแล้วเนี่ยครูก็จะแบบแบ่งนะครับ แบ่ง แล้วก็มีขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สี่ นะครับ วิธีดูแลรักษาแว่นให้มันอยู่กับเรานานๆ อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ หรือนักเรียนจะบอกว่าประโยชน์ของแว่นตากรองแสงสีฟ้าอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อเป็นเป็นแบบครูก็ได้นะ หรือใครเลือก วิตามินซีก็จะบอกว่าการเก็บรักษาวิตามินซีอ่ะเก็บยังไง การเก็บ ประโยชน์อย่างเงี้ย ประโยชน์ของวิตามินซี อาหารเสริม หรือครีมอย่างเงี้ย วิธีการเลือกซื้อครีมที่ถูกต้องอะไรก็ว่าไป นักเรียนนะครับ ลองหา ข้อมูลเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เพื่อที่จะนำข้อมูลนั้นเนี่ยเอามาเขียน แนะนำนะ อาจจะนักเรียนอาจจะ search ว่าวิธีการเก็บรักษาแว่น วิธีการ เก็บรักษาครีม วิธีการเลือกซื้อครีมอะไรเงี้ย แล้วเอามาเขียนในหน้านี้นะครับนะ เรื่องนี้มีสองงานนะครับ งานแรกคือให้นักเรียนเนี่ย นำขั้นตอนนะครับของการเข้าสอบ โอเน็ต เนี่ยมาออกแบบใหม่โดยใช้เนื้อหาเดิมนะครับ กับอีกอันนึงนักเรียนเลือกมาหนึ่งอย่างนะครับ สินค้าหนึ่งอย่างแล้วนำมาเขียนแนะนำในหน้าต่อไป นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะนะครับ นักเรียนนะครับก็หาเวลาว่างนะครับ แล้วก็นั่งหาข้อมูลเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลเนี่ยมาเขียนคำแนะนำนะครับ ตกแต่งระบายสีให้สวยงามให้งานนั้นน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ